ตำข้าวโพดหมูยอใส่น้ำปลาร้าแซ่บซี้ดที่สุดเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะ ข้าวโพด2ฝักนะคะ ต้มแล้วเรียบร้อย เอามาฝานออกเลยจ้า พอฝานข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มมาทำน้ำปรุงกันนะคะ ใส่พริกลงไปเลยจ้า ชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนก็ตามชอบเลยนะ เปิ้ลใส่ลงไป 13 เม็ดจ้า เผ็ดสุดๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าด้วยนะ เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกจ้า ใส่ผงชูใจลงไปอีกสักหน่อยนะคะ บีบน้ำมะนาวตามชอบเลย ใส่ไป2ลูกแล้วล่ะค่ะดิฉัน ชอบรสเปรี้ยวหวานก็ต้องแบบนี้แหละเนาะ จี๊ดจ๊าดมากเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็มาโขลกโขลกโขลกให้ส่วนผสมเราเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ลองชิมดูว่าแซ่บหรือยัง ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรับได้ตามใจเราเลยเด้อ พอแซ่บแล้วเราก็ใส่หมูยอลงไปเลยจ้า ได้หมูยอพริกไทยดำมานะคะ ตามด้วยข้าวโพดที่เราฝานไว้แล้ว ต่อด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปนิดหน่อย เพื่อความสวยงามและความอร่อย ผักขึ้นฉ่ายนะคะ ปิดท้ายแล้วก็ตำให้เข้ากันเลยนะคะคุณ ส่วนผสมทั้งหมดที่ใส่ลงไป พอคนเข้ากันแล้ว มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ล่ะค่ะคุณ แซ่บนัวที่สุดเลยเด้อ ลองทำกินกันดูนะคะ ถูกปากถูกใจอะไรยังไงก็ปรับกันได้เลยนะคะคุณ ตำข้าวโพดหมูยอใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ทำทานกันได้ทางครอบครัวเลย ทำกินเองก็ได้ ทำขายก็ดีนะ สูตรนี้นะ แซ่บอีหลีเด้อ